ตอนไอ้ไข่ฟังเราเนี่ย
เราไม่มี
ให้เราแล้วเนี่ย
ไปแล้วพี่น้องสั่งเขาจัดไป
คนที่ถูก
อาจารย์นราพี่สอนเจริญเขาทุกวัน
คือไอ้ไข่มันก็ต้องเปลี่ยนตัวมัน
หลับตาจับไข่
หลับตาอีกเหรอ
เอ้าจะไปเห็นไม่จับมันเราจะเสี่ยงดวงด้วย
โอ้หลับตาใหม่ ทุกวันได้ทุกวัน
จะได้ช่วยกัน
ถ้าเขาจุดถูกแตกอะสามตัวออกทุกวัน
เด็กก็สวย
ลองดูสักขางสินะ
ในรูปขึ้นรูปลงขึ้นรูปไปทั่วเลย
สักวัน
ให้รวยรวย
ถูอีก ยังไม่นูนเลย
ห้านี่เจ๋งเลยว่ะทางโน้นก็ขึ้นห้า
ส้มเว้ยปลาพี่เห็นไหมล่ะ พี่จะตบทำไม
สามครั้ง
ได้เลขอะไรคะพี่
ได้หนึ่งศูนย์ห้า
ไหน
เจ็ดเจ็ดเยอะจังเลยอ่ะ
เก้าตรงปะ
เจ็ดทุกคนเลยสี่นี่
ตรงกับนู่น
อ่า
อีกอันนะ
หนูจกไปแล้วอ่ะ
อีกตัวหอยตัว
รอบแรกมันห้า
สี่
ตรงกับนี่เลย
รอบแรกอะไรนะ
เออระวังแล้วจบใหม่คนคนใหม่คนใหม่ใส่เออคนใหม่
หนูจกไปแล้วอันนึง
เก้าเก้า
เลี้ยงอีกนะ
อ๋อ
สามตัวเลยแหละ งวดที่แล้วมาขอวันที่สิบห้าแล้วได้วันที่สิบหกอะค่ะ รวมสามตัวหน้าและสามตัวหลังยี่สิบเอ็ดใบอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นคนที่ไหนคะพี่
อ๋อ คนเพชรน้ำผึ้งค่ะ
คนเพชรน้ำผึ้งเนาะ แล้วก็ทราบได้ไงว่าเขามีไอ้ไข่มาลงไว้
อ๋อ พอดีหนูติดตามใน YouTube เพราะว่าหนูก็เป็นลูกศิษย์เขาอยู่แต่ตอนนี้ก็ดีใจเหมือนกันที่ว่าเขามาอยู่ใกล้บ้าน
อ๋อ ค่ะ
ปกติหนูไปนครกันไง
อ๋อ แล้ววันนี้นี่กะจะมาหาเลขเนาะพรุ่งนี้
ค่ะ
อืมแต่ยังไม่ได้
ยังค่ะ
อ๋อ ค่ะ